สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ วันนี้แตงกวาพามาชมนี่เลยค่ะ รถ STORMTRAK นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ สีขาว แต่งแบบดุดันจัดเต็มเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวแตงย้ำโปรโมชั่นท้ายคลิปอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะขออนุญาตพาชมชุดแต่งนะคะ รอบคันของเจ้าคันนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะหล่อเท่ปังขนาดไหนค่ะ ไปชมกันเลย เริ่มที่สกู๊ปฝากระโปรงหน้านะคะ ตัวนี้ค่ะดีไซน์แบบทรงปิดนะ ก็คือทรงใหญ่จัดเต็มทั้งบานฝากระโปรงนั่นเองค่ะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ แล้วก็ตัดแซมดำนะคะ แบบนี้เลย เรียกว่าทรงนี้ฮิตจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าทำให้รถดูใหญ่เต็มแน่นมากๆนะคะแล้วก็โลโก้ตรงนี้ค่ะสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าจะเป็นตัวเจ้าม้าหรือว่าเจ้าแรดหรือว่าเจ้ากระทิงนะคะ ขอแบบจากแตงดูได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เรียบเนียนไปเลยนะคะ กับตัวฝากระโปรงหน้าค่ะ ต่อมาค่ะ นี่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยค่ะ ตัวกระจังหน้า Ford ดีไซน์รุ่นใหม่นะคะ ตัวไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ค่ะ จะบอกว่าใหญ่มากๆ ใหญ่ที่สุดเลย อันนี้เรียกว่าไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ เพราะปกติเนี่ยจะมีไซส์จิ๋วเนอะแล้วก็ไซส์กลางค่ะ ตัวนี้เรียกว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ เป็นไฟสีส้มสว่างๆ ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ มีสองสีให้เลือกค่ะ ถ้าใครไม่ชอบสีส้มเหลืองแบบนี้นะคะ ก็เลือกเป็นสีขาว แอล อี ดี แบบสว่างๆไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ติดตัวครอบไฟสีดำเงามาเรียบร้อยค่ะ ด้วยดีไซน์ของตัวกันชนหน้า Hamer นะคะ ดีไซน์เขาจะเป็นแบบเห็นไหมคะ ยื่นออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะอ๋อเป็นแบบออฟโรดแบบเต็มๆเลยนะคะ ดีไซน์แบบกันชนเหล็กค่ะ โอ้โหเหมือนกับไปลุยออฟโรดแบบเต็มแน่นเลยใครชอบดีไซน์แบบนี้จัดได้เลยค่ะอ่าแต่บางท่านนะคะ อาจจะไม่ชอบแบบดีไซน์แบบเกินออกมาอย่างนี้นะคะ ก็จะมีชุดแต่งอีกหลากหลายแบบให้เลือกค่ะอ่าตอนนี้แตงพาชมตัวนี้ก่อนละกันเนาะนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกกับมือเลยนะคะ ว่าอยากได้แบบ เท่ๆดุดันแบบแรงๆเลยนะคะ ก็จัดเป็นเซตนี้ได้เลยนะคะ ตัวคิ้วซุ้มล้อเชื่อมกันมานะคะ นี่ค่ะ เป็นสไตล์แบบเว้าหน้านะคะสำหรับทรงนี้ของเจ้าพี่ Hamer เนอะนะคะ แล้วก็ detail ของคิ้วซุ้มล้อก็จะหยักๆแบบนี้เลยอ่าคันนี้เดี๋ยวมีรอเปลี่ยนล้อแม็กพร้อมยางออฟโรดแน่นอนค่ะอ่ามาไล่กันต่อเลยค่ะ ตัวสติกเกอร์เพิ่งติดเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสติกเกอร์สีดำนะคะ ลายม้าค่ะ ยาวไปทั้งคันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเต็มคันไปเลยนะคะสำหรับสองข้างนะคะ ซ้ายขวาเลย อ่านี่ค่ะ detail สติกเกอร์ก็จะลายแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้ทุกสีนะคะ มีทุกเฉดให้เลือกเลย ตัวเบ้ามือจับติดเรียบร้อยค่ะกันสาดข้างติดเพิ่มเรียบร้อยคันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะคะ มืดนอกสว่างในนะคะ มาต่อกันเลยค่ะอ่ะตัวกาบข้างนะคะ ตัวนี้ อ่าด้านหน้าลูกค้าเลือกเป็นชุด Hamer เนอะแต่ว่าด้านข้างค่ะ เลือกเป็นของพี่วิกเตอร์เขานะคะ ตัวนี้กาบข้างประตูค่ะ เพิ่มความสวยงามค่ะ แล้วก็กันกระแทกได้นะคะสำหรับเวลาการเปิดประตูนะคะอ่าแล้วก็นี่เลยค่ะ บันไดข้าง Hamer ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นที่นิยมมากๆสำหรับตอนนี้เลยดีไซน์เขานะคะ ตรงกลางจะเป็นนี่ค่ะขั้นตัว H นะคะ นี่แล้วก็เป็นดีไซน์แบบนี้ค่ะ มีแบบความสากนะคะกันลื่นนะเวลาลูกค้าไปออฟโรดนะคะ ในป่าเนาะก็จะมีการลื่นโคลนนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เลย อ่านี่ค่ะคำว่า Ranger นะคะ คันนี้นะคะ เพิ่มเติมในส่วนของตัว roller lid ปิดฝาท้ายกระบะแบบไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนเหล็กท้ายค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นของ Hamer เช่นกันค่ะ แล้วก็เพิ่มตรงลูกตุ้มตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะ โอ้เรียกได้ว่าพร้อมไปลุยออฟโรดเต็มที่เลยนะคะสำหรับพี่คันนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะที่แตงบอกนะคะ ก็คือเขาติดสติกเกอร์นะคะ เหมือนกันทั้งสองด้านเนอะนะคะ เป็นลายพี่ม้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีครอบฝาถังน้ำมันด้วย เพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไหมเอ่ยสำหรับตัวชุดแต่งนะคะ Hamer หน้านะคะ Hamer หลังและกาบข้างประตูวิกเตอร์โนนะคะ เดี๋ยวแตงพาชมนะคะ ออปชั่นภายในของเจ้า STORMTRAK นะคะ เพิ่มเติมนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวมาย้ำโปรท้ายคลิปกันค่ะ
สำหรับออปชันของเจ้า STORMTRAK นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สองจุดศูนย์ ลิตร ดีเซลเทอร์โบคู่ค่ะ ตัวนี้ค่ะแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดแบบ e-shifter นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ ดิสเบรกหน้าหลังพร้อมครีบระบายความร้อนค่ะ โช้คอัพแบบ monotube ระบบเฟืองท้ายหลังแบบ diff lock ไฟฟ้าค่ะ ตัวล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว พร้อมยางขนาด สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี พร้อมระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัติ กระจังหน้าพิเศษแบบ STORMTRAK พร้อมไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp sport bar และราวหลังคาแบบปรับได้ ไฟส่องสว่างข้างตัวรถ พื้นปูกระบะท้ายพร้อมช่องต่อไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ระบบเลือกโหมดการขับขี่ หก โหมดแบบหมุน กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ พร้อมระบบ Stop and Go และช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบช่วยควบคุมหลังจากการชน ระบบช่วยการหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา และออปชั่นอื่นๆอีกมากมาย ระบบความปลอดภัยครบครันระดับตัวท็อป
นี่ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบเจ้าพี่ STORMTRAK นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวขับ สอง หรือว่าขับ สี่ นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษจาก Ford นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมฟรีชุดแต่งไซส์เล็กนะคะ อยากรู้ว่าชุดแต่งนะคะ มีแบบไหนให้เลือกบ้างสำหรับโปรแถมฟรีพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ทักแต่งมาได้เลยที่ คิว อาร์ Code นี้ค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ พี่ๆท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแต่งไวด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆจาก Ford ค่ะ วันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย